เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของหลอกเพราะความรักสุดท้าย หลอกเพราะว่าหวังเงินครับ
อุ๊ย ใครมาหลอกคุณให้รัก
จำได้ไหมครับจ่าเอกจ่าเอกที่บอกว่าเจ้าสาวจัดงานแต่งงานคนเดียวที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นข่าวใหญ่โตครับเพราะว่านะครับคนที่บอกว่าอ้างตัวว่าจ่าเอกจ่าเอกชื่อจริงนะครับก็คือว่านายเอกสุวรรณหงษ์นะครับเนี่ยนะบอกว่าว่าผมจะเอาเงินไปคืนครับสามแสนบาทใช่ไหม
อืม อ๋อ
จบเท่านั้นพอจบแล้วปรากฏว่าภาพใหม่ล่าสุดออกมาครับภาพนี้ ไม่ใช่จ่าเอกละครับแต่เป็นร้อยเอก ชื่อว่าเอกสุวรรณหงษ์ครับ
เอ๊ะ
เป็นข่าวนี่ก็ว่าแต่งชุดเครื่องแบบเรียบร้อยนะครับนี่นะแล้วก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นนะครับโอ้โหหล่อจริงนะคนนี้
อืม ก็รออยู่นะ
เป็นทหารด้วยนะครับแล้วก็เป็นข่าวเพราะว่าอะไรครับคนที่เสียหายว่าถูกคนนี้หลอกแต่งงานก็คือว่าหลอกมั่นซะก่อน ไม่พอใจแล้วครับไปแล้วครับบ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านหนองปิงตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ เป็นบ้านผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเนี่ยนะผู้ที่ถูกหลอกว่างั้นนะแต่ตอนนี้เธอไม่อยู่บ้านแล้วครับบ้านหลังนี้มีแต่พี่สาวเล่าให้ฟังนะครับว่าเนี่ยพี่สาวชื่อว่ากนกพรนะบอกว่าน้องสาวตนเองนะครับคบกับนายเอกเมื่อสักครู่นี้เขาอ้างตัวว่าเป็นทหารว่าอย่างนั้นนะยศร้อยเอกแล้วก็หมายมั่นเลยครับทำการมาสีชมพูเลยบอกว่าตกลงกันแต่งงานกับน้องสาวของเธอเพราะว่าหลังจากที่คบหาสมาคมกันเจ็ดเดือนมาเรียบร้อยเห็นไหมครับร้อยเอกเอกสุวรรณหงษ์ มีกำหนดมั่นหมายแล้วก็แต่งงานด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าพอถึงเวลามั่นจริงๆ
มาไหมคะ
ไม่มาครับ
อ้าวทำไมอะ
นายเอกบอกว่าผมติดธุระนะครับมีปัญหากับแม่แม่ไม่ยอมมาแม่ไม่เห็นด้วยผมก็เลยไม่มาไม่เป็นไรครับนี่นะเอายังเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นะครับสุดท้ายไปขอโทษกับผู้ที่ว่าตนเองหลงรักครับแฟนสาวซึ่งบอกว่าเป็นคนที่บอกว่าทำงานอยู่ที่ร้านเสิร์ฟแห่งหนึ่งนะครับ
อ้าว อุ๊ย
วันนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ไปตรวจสอบเหมือนกันนะครับแต่เธอก็ไม่อยู่บ้านหรอกครับนี่นะแต่ไปตรวจสอบอีกที่นึงก็ขออนุญาตนะครับหันหลังให้ เธอก็เล่าข้อเท็จจริงให้ฟังทั้งหมดนะครับนี่นะเอาคนนี้ไม่ต้องบอกชื่อเสียงเรียงนามนะครับเพราะว่าเขาเป็นผู้เสียหายบอกว่ารู้จักนายเอกนะครับขณะที่ไปกินที่ร้านอาหารนะครับที่คาราโอเกะว่าอย่างนั้นพอกินปั๊บนะครับก็รู้จักกันสุดท้ายก็ว่าหลงรักนี่นะเอาหลงรักคบกันมานานสุดท้ายก็มาอยู่ด้วยกันเลยที่บ้าน
อ้อ
แล้วก็บอกว่าจะมาแต่งงานนะครับสินสอดเอาไปเลยนะครับสองแสนเลยนะหลังจากที่พ่อแม่เรียกแค่สี่หมื่น
โอ้โฮ ใจถึง
แต่ปรากฏว่าระหว่างที่บอจะรอมั่นนะครับหลอกเงินเอาของพ่อตาบ้างเอาของญาติพี่น้องบ้างหลายหมื่นครับแล้วก็เชิดหายไปหลังจากที่ว่าวันจะมามั่นจนกระทั่งเห็นข่าวที่อำเภอนาดีเอ๊ะมันคนเดียวกันนี่ว่างั้นนะ
อืม
ก็เลยไปแจ้งความตำรวจว่าต้องเอาผิดให้ได้สำหรับหมายหมอนี่เพื่อที่จะไปหลอกคนอื่นเขาอีกว่างั้นนะอื
โอ้โฮ ช่วงนี้หลอกกันเยอะจริง
ม
ๆ นะคะ
โอ
มีตั้งคอลเซนเตอร์หลอกให้รัก
้ครับ เออ
หลอกให้หลงหลอกให้โอน
ครับ แต่สำคัญที่สุดนะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นภาพในเครื่องแบบร้อยเอกชัดเลยนะครับกองทัพบกต้องรีบชี้แจงแล้ว
ตกลงชื่อเอกเฉยๆแหละ เนาะแล้วไม่รู้เป็นทหารจริงหรือไม่นะคะนี่ถ้าไปบวชเป็นพระก็เป็นพระเอกอีกอะ
เออครับ โอ้โหนะเออ
โอ้โหชื่ออย่างนี้นะ
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง